FC จากโกลกติดตามมาหลายปี วันนี้เป็นโอกาสดีและโชคดีมากๆเลยครับและก็ดีใจมากเลยครับที่ว่านำรถเข้ามาทำสปากับบังแมนที่ MD นะครับโจทย์มีอยู่ว่าคันนี้นะครับได้เอารถไปจอดไว้ที่อู่หลายเดือนนะครับผมนะจนทำให้สภาพภายในซีกซ้ายนะครับเป็นสนิมฝังอยู่ด้านในหมดเลยนะครับเจ้าของรถก็ได้อธิบายให้บังแมนฟังนะครับว่าตรงนี้มันจะขึ้นเชื้อราแบบนี้นะครับผมนะมันจะออกได้มากขนาดไหนนะครับเป็นสนิมหมดเลยครับฝังเข้าไปในสีผิว และฝังเข้าไปในเนื้อชิ้นงานพลาสติกด้วยนะครับบางจุดก็บังแมนเอาออกไม่หมดจริงๆนะครับเพราะว่าสนิมมันกินเข้าไปในเนื้อชิ้นงานพลาสติกนะครับผมแต่ไม่ต้องห่วงครับมาที่นี่ครับเราจะถอดให้หมดแบบนี้เลยนะครับเราจะถอดพรมออกไปซักนะครับซักกัน 2-3 รอบเลยครับนะเพราะว่ามันเป็นคราบสนิมที่ฝังเข้าไปอยู่ในเนื้อพรมนะครับและมันติดดีมากครับเพื่อนๆนะครับผมนะเราต้องใช้อัตราส่วนน้ำยาที่เข้มข้นในการทำความสะอาดนะครับช่างของเราก็เร่งทำความสะอาด detail นะครับตามซอกตามมุมนะครับเก็บงานให้ละเอียดแบบนี้เลยนะครับผมนะเราเก็บงานให้หมดไม่ว่าจะเป็นตามขอบลูกยางนะครับเบาะนะครับเราล้างเราฉีดเราสปานะครับเราขัดให้ถึงกันแบบนี้เลยครับถ้าเป็นคราบเหนียวบังแมนก็จะเอาออกให้นะครับผมและนี่คือหลังคาที่ขาวสะอาดชิ้นส่วนทุกชิ้นส่วนนะครับก็จะเห็นว่ามันเริ่มขาวสะอาดนะครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับผมนี่คืองานสปาภายในนะครับผมรถคันนี้นำมาสปาทั้งคันกับบังแมนนะครับผมนำไม่ได้พ่นสีกันสนิมช่วงล่างนะครับเจ้าของรถบอกว่าต้องรีบรถไปใช้ก่อนนะครับผมนี่ก็ได้ออกมาประมาณนี้เพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างครับผมนะนี่คือหลังคาและนี่คือพรมนะครับนี่คือเบาะนะครับแตกต่างจากตอนแรกไหมครับผมนะใครว่าสวยสุดยอดครับผมนะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้บังแมนได้เลยนะครับพร้อมส่งครับผมเดี๋ยวเราไปฟังเจ้าของรถพูดกันเลยนะครับว่าแกเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนี่ครับบังแมนพาเดินดูทุกรอบทุกคันเลยครับผมนะแกก็ชอบมากนะครับผมนะบังแมนก็ดีใจนะครับแกลูกค้าชอบแบบนี้บังแมนก็ดีใจมากๆขอบคุณมากครับผม
กินอะไรก็โอเคนะ ถือว่าโอเคอยู่นะโอเค จะได้ไม่ เสียดายตังค์ไม่